ป้าป่วยนะใช่
เออ
ผมว่ามันอยู่
คือจะว่าล่ะคันไล่นี่ออกเลยเดี๋ยวนี้
เอ้ยบ่ทันมีทางไว้บ่ อันนี้ห้องหาตัวสิเป็นไหน แจกใจวะ นี่ล่ะมองมันได้ บอกมึงแล้วได้ไล่เลิกอะเลิกเลิกพี่เลิกวะนะไล่เลิกเลยวะ
ระหว่างไว้จำ ไหว
เออคอยละ
โอ้ เอาดิ่งมาล่องมาพี่
เดีย
เยี่ย
ไปใส่ไปใส่รอด แอปไปไล่เลิก ได้ถึงมา
พี่นาใส่ ได้ขวางดังตัวนี้
เอาเข้าดังนี่คือบ่เห็น
ใต้
โอ้มันย้อนลงอ่ะ
ตรงมาก่อนดิ
ต้องยับไปเรื่อยเด้อ
กลางเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว มาหามาพวก อีกตัว ขายดอนนู้นงานกัน ขายดอนเลย มากินแบบ น่าจะพูดบ่
มาหารอบเบ็ดดิ
เออเนื้อขายดอนก็เสียบัตรตัว
เออ
เพื่อนเบียดไป
สไตล์แบบยืนทั้งโคก
ตายพอดีเนาะตายให้โซ่เนาะ หากินตายให้โซ่
ยืนทั้งโคกย้อนเสียงลงน้ำอย่างเดียว
มันไปใส่สิล่ะ
นี่แหละกลางตัวนั้นครับ พอเหยียบน้ำปุ๊บมันแล่นเลยป่ากลางยังไม่ได้มันถือรถ กลางแล้วมีจัดมาเลย เป็นยังสั่นดิ
เอาลักไหมคือเอาใส่ลักนี่นะพง
ถึงบ่
บ่ถึงว่ะ
บ่ถึงจะยับลักนี่ไปไหน
รับมาสีจันนี่บ่
เอาไปมัดตัวนั้นก่อน
โอ้ปลาบัว
บ่มันต่ำสิใช่
บ่ให้ถือคุณค่าอยู่เนี่ย
แม่นบ่
เออดึงดังเดือดกูเนี่ย ถืออยู่บ่หันไหม อยู่ฟังพุ่นพุ่นอ่ะทางพุ่น
คือบ่เอิ้น อยู่
เปิดอยู่
เอิ้นอยู่ไสล่ะ
อยู่พุ่นล่ะแปะปอบัวพุ่นล่ะ
เจ้ เอามันคือบ่เบือน เบือนห้อง
ปุ่นอยู่เสือ
เนี่ยกูมาพี่น่ะเอา
โอ้จนควาย
คือบ่รักนี่นะ
ได้บ่ล่ะ ใช่ครับ
คือบ่รักนี่เนี่ย
ไอ้มันบ่ถึง
โอ้
มันเลิกน้ำเลิกสินี่ โอ้
หาไหมเนาะ
เออ
ได้บ่เนี่ย
มึงเห็นไหนน่ะ
ได้น้ำเลิกกับพอได้บ่
ทำเลย มันเขามันถือซุปไปซื้อ
เดินซุปไปสุดๆเลย นี่จับหญิงให้ไอ้ว่าจับหญิงให้เนี่ย
มาใส่ แม่นอยู่
ผู้หนึ่งปลดผู้หนึ่งจับหญิงให้เนี่ย
มาถือต้นนี้นี่ มันบ่ถือ
ถือวันสองผลแล้วที่แรกมันต่ำสองเถี่ยเนี่ย
ว่ามันต่ำซื่อๆแต่มันถอยมา
เออ ฮะ มันอยู่ทางไหนเหรอตัวป่านะผม
มันขั้นมันบ่เข้าหัวมันสุดแต่หัวซื่อ
โอ้ อ๋อ มันบิดตัวนะผม
งานแหละเอา
มันบิดเออมันบิดทางนี้
ดูหาเลย นั่นออกแล้ว
เห็นเนาะ
นี่ออกแล้ว
เออ <laughs> เอาสิสู้ไปถ่านแล้วมันปลด โอ้ น้ำเลยมันว่ามีเลี่ยมันก็จะสี่ตัว <laughs> ตาย
จริงมันน่าสิมีเลี้ยน้อยมาไว้นี่มันเนาะ
โอ้
ซื้อเขาจะพันกว่าบาทนี่นะมาถิ่มไว้นี่เลยประจำนี่
อ่ะรู้เลยเนาะ โอเค มันค่าเงียงเออค่ายังก่อน
แข็งซื่อ
ข้าแผงหลัง
เออแพงหลังเออสิเนี่ย
ไป
เดี๋ยว
มาพี่ไป
ทางใดใกล้
มาพี่
เดี๋ยว ไป
จัดด่างกันเลยนะพง
น้ำอยู่นี่ที่มันบดเหี่ยง
โอ้ น้ำก็เลิกกับบ่ดีน้ำตื้นกับบ่ดีว่ะ น้ำตื้นมันบ่มีปลาว่ะ น้ำเลิกปลาหลายเอายากว่ะ
นั่นน่ะไม่ยังอ่ะ
มันตื้นอีกที
พี่เรียนเหรอจับดัง
ดังเนาะ
แล้วไปเห็นรักไหมนะพงรักบ่ดีฮะคุณผมว่า
มันรักว่าแหลมไหมรักว่าลง
เออ มันน่ามีเลยคนบ่มีแห้งสักเนาะ
สูงโพดมัน
นั่นน่ะ
เออโอ้
กูว่ากูบ่เย็นตัวน้อยกูบ่อยากเนาะ แล้วไปสร้าง10 ดีได้10ดีก็จังว่าเนาะ
โอ้อลังการ เนี่ย เนี่ย
เป็นได
อืม
บอกว่ากูบ่กินตัวน้อย <laughs> กูว่ากูบ่กินตัวน้อยก็ยังบอกอยู่นี่ ใช่ก็ว่าสองตัวน่ะ
จักมันตำสองเทียไหม คือจังไหนมันตำสองเทียเด้
ถอยมันบ่ขวางนะเห็นไหม
เออ มันบ่ขวางหัวได้พี่ มันขวางอันแผงมันซื่อ
โอ้ยคือว่าละมันบ่เข้าได้หัวมันนะ
ๆตัวมันใหญ่
เขามันเขาไปใช้มันตำไหลมันก็ถอยแล้ว
เออ
อันนี้มันดีมันดิ้นมันนี่ของเกๆหลังมัน
เออ
ไปช่วงโค้งห้องถือตัวอยู่
เห็นว่า
แม่น
มองหัวโค้งอะนะ
โค้ง
แม่งเนี่ยที่ออกไอ้เฮาบ่นะพง
บ่เวินบ่เวียนยังไม่เคย
เงียบสนิท
คือบ่สิ
โอ้ เอาสิบ่เอาซ้ำมันร้อนถึงนี่ก็ได้ โอ้ โอ้
พวกงานปลาเน่าคนไปเบิ่งแล้วนะ
เหี้ยปลาเน่าอะติ
มันยังจะไปเถียงกันทีม แล้วนี่ก็ยัง
เฮ้ยมีแต่ปลาตอง
โอ้ยก็สีเส้นเนาะ
เออ แต่มี
มันยังจะมาถือปลาขาวไม่ว่ามูนี่มันจะไปใกล้เลยนะ
เนี่ย
มันไปเล่นจอกมันตัว โคตรบาด
มันเลยบ่ขอแต่ว่าเขาด่างวะ
มันบ่เข้าเลยมันจะไปพร้อมซื่อๆเลยนะ แน่นอน
เออ มันไปผ่านด่างเลย ตัวปลาอยู่สิเลย
ปลาตัว
ตัวปลาไหม
มันตากินบ่ มันข้าแผงหลังสิได้ใส่
แม่นบ่
หัวมันก็บ่เข้าได้บ่อยู่นี่นะ
แม่น
พลิกมาพลิกไง
เดี๋ยวให้เอาวิ่งมาล่องมาขอยามันเหี่ย
โอ้ยมันบ่เหี่ยดอก
โอ้เพียมันพันอยู่เพีย
ครับบอก นี่น่ะมือครับบอก
เดี๋ยว
เออ
ปาด
นั่น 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 เต็มเต็มเต็ม
เต็มเลยบัดเนี่ย เออ
ระวังเด้อทีเด้อ
แพงเพีย โอ้
ก็ได้ข้าวมันยังมันดีเนี่ย
โอ้
ปลามันก็ตัวใหญ่เห็นไหม
มาตรฐาน
ตรงสี่มันต้องกินหากินนี่
เออโอ้ยพอแต่ว่าเข่าหัวมัน <laughs> พอแต่ว่าเข่าหัววะ
เอาขึ้น
พอแต่ว่าเข่าหัววะ
แม่งยุ่งกันเลยป่า
ฮ่าฮ่าฮ่าคือแล้วฮะ
ถ้าเดือดอ้วนยุ่มปุ่มนะ โอ้แท้ตอนนั้น
ไปขึ้นว่างมาเลย
มัดโดนบ่
นั่นแหละ นี่แม่
อ่ะติปะตอง
เก่ง
เออ
ตาลงทุน160 บาทแม่ ได้สี่ตัวเลย ทะลุมันก็ทะลุเป้าได้แม่ เห็นป่ะ
เนี่ย
คนเลย
ลงไป เอ๊ะ เลาะหมดแดงอ่ะ หาเลาะหมดแดงดิ
ไงเด้อ เนาะหมดเดียง ชีวิตคุณฮะ
ใส่โอ้พูดล่ะแต่ไฟจำลอยมัน
ใส่
ไปเอ้ยเดี๋ยวมันจะตีมันเนี่ย นี่
มา
แหม
จอย
โอ้ สมโพธิ
เป็นไหนบาทเนี่ย
เออ
มันผสมอ่ะ
ว่าสมที่ว่าใช้
ปื๊ด ห้องแมงหลายแต่
ห้างนี้ห้างเดียวพอเลยวะ เอาให้มันพูดละ มี
วันนี้พ่อเลยหรอ
เดียวพอเลยบาท
เอาพูดเอา
ไปเลยบาท
เดี๋ยวมันปลาครับ
เออ เออบาท
ไป
เป็นไหนเที่ยวเดียวกวนลัววะ ปีดมาได้ปะเนี่ยปีด
งานเลย
<laughs> เผ็ดเด้ พอดี
พอดี
ที่ครับเนาะ ไม่เหมือน โอ้ยเรียกว่าผักสมผักขมเหรอ
พี่เส
นี่นะ
โอ้ ปิดเลย
นี่ตักก็ผักกระเดาตัวเนี่ย
น้ำปลาใส่หน่อยเนาะ
เออมันบ้านนั่นไปไหนมันจะเกียร์ใส่ดีเนี่ย
ปลาใส่
ปลาบ้านหันดีเนี่ย เดี๋ยวน้ำปลาย่องใส่ คนไป เนี่ย หันโอ้ เดี๋ยวนี้ปีดเลยสิ
ปิดเลย
โอ้หลายตัวแดงอยู่คือลง
<laughs> ใส่ห้างเดียวเลยเหมือนกันเอาห้าง
งานทีเดียวเลยเนาะ พอดีพอดีเลยเห็นบ่
แต่ว่ามันผสมเด้อบัดไอ้โทแดงเนาะ
เอา
เหี่ยวบึ้มเลยบาดเดียวเลยว่ะ
ปลาไปเด้อ
ฮะ
ออกมาเนี่ย
ง่ายมาก
เป็นไหน
มาจานเลย มาเนี่ย
สายบูเลยวะ สายบูเลย จานอยู่ทึ่ง
อืม
ฮะ
หมอนพ่อครับ
มันพ่อเลี้ยว จานอยู่นี่มา
คอยบักจะขึ้น
จานผักจานผัก โอ้ยการทำกู เอากูตาย
อ้าว โอ้ยเอามา
หมกขี้ปลากินผู้เดียวหรอก โอ้มันได้ตีกันแล้วเนาะไอ้ ต้องเกาะเดี๋ยวออกกัน โอ้นี่มันถูกกว่าใช่
นั่นแหละยังว่าน่ะ ถ่ายอยู่ดิ
หมดเลยบ่ เอ๊ะมันก็เข้มอ่ะ
เศร้า อันนั้นเป็น อาหารฉุกเฉิน อาหารฉุกเฉิน
ยอดเลย
อืม
ตัวเดียวก็ได้บักหลาย
อืม ย่างนั่นแหละพอดีนะผม พอดีอยู่ บัว
ผีมันเลยซ้ำหลับ
เจอแล้วกู อะไรคืออื้ออื้อเลย คือเราติดแต่มึงไง ขาเอาเยอะ จะบองไปได้โอ้ยเอา
แจมไปนะ
นะหักเป็นยา นี่หัวหอมเนี่ยกระเทียม ใส่ละเอา นี่กระเทียมเอา นี่นะ เอาใส่ใส่ใส่หูดีนะโอ้ย นี่ให้ไปเขียดยากแค่นี้ ห่วยไปคุยแต่เที่ยวกินเลยไหมเอาผักใส่เลยไปฉีดตื่นเลย ป้าหกขนาด ห่วยมันสุกบ่ได้
ใส่พอดี กำลังพอดีกำลังมั่นเลย กำลังมั่นเลย
จางวะ
บอกผมเติมไป
ไม่เอา
ผมเอาจางว่าเติมไป
ป้าก็เสียยำไข่ได้ โอ้ จะไปเทหอนเนี่ยเทลุ่มๆไป
ประมาณที่7ที่8สิมาอยู่เนาะ
ไปแซ่บอ่ะ
เติมมา ประมาณ มาเงาเลยบ่
เมื่อครับเบิก
ไม่เขาด้วยหรอก
มันหนักทางกรุงเทพ
มีคน เงียบเงียบใครก็บ้านเขาอีก
กูบอกจะลงไปหุ่นวะ
ไม่ได้ขับ
บอก
ไม่ขับเลย
ครับมือหนึ่งสองมือ
เศร้า แต่มันน้ำยังมาเห็นอยู่เฉยๆน้ำได้มือละร้อย200ว่ามันดินก็แห้งหรอก แล้วสี่ก็สอง
ก็ไปอย่างนี้ไป รถกูกับไป สมบัติเนี่ย
ยังว่า แต่ว่าไง
เสียใจผู้ใดผู้ใดเลยช่วง
การบ้านเขาสมิงกรุงเทพมันเงียบครับ
เขาก็จะว่า เป็นไผหมกขี่ที่เห็นบอกว่า
มันมีแต่ไข่เลย
ฮะ
ขี่มันใส่บ่มีเลย
เจ้า ฮะที่
กินไข่
โอ้ยผิดแล้วมัน คุยนี่ก่อนจะใช่ยังมาคุยละครับ ว่าลูกตรงเยี่ยนมาน่ะน่าเชื่อจุเลยว่ะ
มันแห้งไข่
อืมอืม น้ำไหล
บ่
อืม คือมัน ปลากินเบื่อ อันน้ำบ่ไหลมันมีฝากออก
มันบ่
แม่
มันไข่จะกินกับฟอไปได้บ่
แม่
อ๋อ น้ำไหลน้ำมันน้ำบ่
อืม
น้ำพวก ที่พวก
ปลากินพืชเนี่ย
อืม
สับปลาเบือลงมา
มันบ่ต้องน้ำไหล
ต้องน้ำไหลอย่างเดียว อันน้ำนิ่งบ่มีทางแพ้ มึงปล่อยทำไมก็ยังทำนั่น
นับตัวเลย
เออ โอ้ อืม อืม
ปลามันนี่สังเกตบางย่ำ น้ำฝนลงไหมอะน้ำไหล
อืม
น้ำไหลพาดมัน ถึงมามีแต่ไข่เม่นเนี่ย
แม่รถ
อืมถ้าไม่โดนเจอเป็นตัวน้อย
อืม
มันบ่ยั่งหรอกเพราะปลาคอปลายังหลายปลาเฮา
อะไรกินมันบ่
อืม ตัวใหญ่แล้วมันยั่งอยู่เลย
ผมว่ามันคือมัน ปอดเนาะ
ปอดแตกบ่ แม่มึงฮอดสว่างกูสิไปได้ดื้อ อืมอืมอืม ปลาให้หมดอย่างจริง